แล้วนะ อีเมียบางคนเนี่ยคุยกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยโวกเวกโวยวายนะ มันอดปากไม่ได้อดกรรมไม่ได้มันบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้วันบ่นอยู่นั่นน่ะปากไม่มีหูรูดเลยบ่นนิดหน่อยมันก็บ่นทำอะไรผิดนิดหน่อยมันก็บ่นนี่แหละผู้ผูกเวรผู้จองเวรตัวจริงจำเป็นต้องกรวดน้ำให้มันไหมไม่ต้องกรวดน้ำเราเอาน้ำไปยัดปากมันซะ มันจะได้หยุดพูดบ้าง ดังนั้นผู้จองเวรเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมันจึงไม่มีในสารบบมันเข้าใจผิดคิดว่ามีอะไรดลบันดาลให้เราป่วยไข้หาสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บไม่เจออันนี้ไม่มีอันนี้เราปรุงแต่งเองพระเจ้าบอกว่ากรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยไม่มีใครดลบันดาล ดังนั้นคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันมีคนดลบันดาลและบันดาลให้เราป่วยบันดาลให้เราเป็นหนี้ คำถามคือเวลาเราเป็นหนี้เราเป็นเพราะใครอะ ตัวเองไปสร้างหนี้สินมาไม่ใช่เหรออ้าวทำไมไปโยนให้เจ้ากรรมนายเวรใช้หนี้แทนแล้วล่ะ ทำไมไปโทษเจ้ากรรมนายเวรว่าเป็นคนทำให้เราเป็นหนี้เป็นสิน เห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไม่ได้เป็นคนสร้างเหตุปัจจัยให้เราแต่เราเป็นคนสร้างเหตุในการกระทำทางกายวาจาใจด้วยตัวของเราเอง ดังนั้นคนที่สร้างเหตุขึ้นมาเราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นเสมอ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแต่พระเจ้าสอนอะไรให้เราฝึกการเจริญเมตตา การเจริญเมตตาเนี่ยคือฝึกจิตให้เราเนี่ยมีความเมตตาเป็นอารมณ์แล้วแผ่ออกไปไม่มีประมาณการแผ่ออกไปไม่มีประมาณเช่นอะไรเราเจอคนนี้เราก็เมตตาเจอคนนี้เราก็เมตตาเจอคนนี้เราก็เมตตาเจอสัตว์เดรัจฉานเราก็เมตตาเจอใครก็แล้วแต่เราก็เมตตาเมตตาตลอดเวลาได้กับทุกผู้ตัวคนนี่เรียกว่าการเจริญเมตตาไม่มีประมาณ คือเมตตาหมดกับทุกคนในโลกธาตุแม้แต่เราไม่เคยเห็นเทวดาแต่พระเจ้าสอนว่ามีเทวดาเจริญเมตตาเผื่อเทวดาให้เขามีความสุขพ้นจากสังสารวัฏคือการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเมื่อเทวดาตายจากภพของเทวดาขอให้ไปเกิดในสุคติของเทวดาคือการเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็ขอให้ไปเกิดเป็นสุคติคือการไปเกิดเป็นเทวดาสุคติของเทวดาคือมนุษย์สุคติของมนุษย์คือเทวดา มันมีอยู่สองสุคติมันมีอยู่สองที่ไงสุคติเพราะฉะนั้นเราพยายามปรารถนาดีแบบนี้ไปเรื่อยๆบ่อยๆซ้ำๆเรียกว่าการฝึกการเจริญเมตตาไม่ใช่ไปอุทิศบุญกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรอันนี้ไม่มีวิธีการคือฝึกเจริญเมตตาให้กับคนที่อาฆาตพยาบาทมาตร้ายต่อเราเช่นคนข้างๆเราเนี่ยเป็นศัตรูหมู่อาฆาตเราเกลียดมากเลยนั่งข้างๆกันอย่างเงี้ยก็ไม่มองหน้ากันเพราะมันเป็นศัตรูหมู่อาฆาตแต่แค่ต้องมานั่งข้างกันเฉยๆกัดฟันยิ้มให้กันเนี่ยเราต้องเจริญเมตตาเผื่อเขาให้เขาได้รับอานิสงส์ของการเจริญเมตตานี้โดยอาศัยเขาเนี่ยเป็นอารมณ์ในใจเราให้เราเนี่ยมีใจวางคลายด้วยการให้อภัยทานอเวรทานอภยาปัชชาทานแก่คนที่เป็นศัตรูหมู่อาฆาตเราเนี่ยผู้ผูกเวรผู้จองเวรเราโดยตรงเลยด้วยการอะไรเมตตาเขาให้อภัยแก่กันและกันไม่ผูกเจ็บผูกแค้นผูกอาฆาตพยาบาทมาร้ายต่อกันถ้าเราผิดเราขอโทษแม้เราไม่ผิดก็ขอโทษได้เมื่อสามารถเข้ากันได้อย่างดีดุจน้ำนมกับน้ำกลับมาเป็นกัลยาณมิตรต่อกันจบมาวิบากกรรมนี้จบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมวิธีการดีที่สุดไม่ใช่ไปอุทิศบุญทำอะไรขออภัยกันในปัจจุบันนี้เลยเพราะในอดีตชาติเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร และเขาก็ไม่สามารถกลับมาฆ่าพยาบาทมาดร้ายเราได้เพราะอะไรเขาก็เดินตามกรรมของเขาถ้าเราบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงในการที่มาดลบันดาลให้ชีวิตเราเกิดความทุกข์ความสุขได้แสดงว่าเขารอดพ้นจากวิบากกรรมของเขานะ ใช่ป่ะในวันนี้เราทะเลาะกันแล้วก็บอกไอ้คนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราคำถามคือเรามาเกิดทำไมอีกคนนี้มาตามจองล้างจองผลาญเราได้ทั้งที่มันตายเหมือนเรานะมันก็ต้องไปเกิดแบบเราไม่ใช่เหรอมันก็ต้องไปเสวยผลของการกระทำของตัวมันเองเหมือนกับเราที่เรากำลังรับผลอยู่แบบนี้ไม่ใช่เหรอคำถามคือมันตามมาแก้ไขเราได้ยังไงแล้วทำไมเราไม่ไปตามมันบ้างทำไมเราไม่เป็นฝ่ายไปตามมันนะใช่ป่ะเอาในเมื่อเป็นคนเคยเกิดเป็นเหมือนกันตายเหมือนกันในชาติเดียวกันแต่ทำไมชาตินั้นมันมาตามจองล้างจองผลาญเราในชาตินี้ได้วะทำไมไม่เป็นเราที่ไปตามแก้แค้นมันบ้างคำถามแบบเนี้ยเห็นป่ะมันไม่ make sense อ่ะ มันไม่สมเหตุสมผลดังนั้นในเรื่องเนี้ยตัดออกได้เลยไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาเชื่อเรื่องของกรรมเก่า และเชื่อเรื่องของการตามจองล้างจองผลาญในวิบากกรรมแต่ไม่ใช่หลักความเชื่อไม่ใช่หลักสัจจะความจริงตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นมันต้องแยกออกอันนี้เรียกว่าหลักพราหมณ์ไม่ใช่หลักพุทธหลักพุทธคือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นและที่สำคัญที่สุดแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมคือการกระทำทางกายการกระทำทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจแรงกรรมของแรงกายแรงวาจาแรงใจไม่มีอะไรแรงกว่า3ตัวนี้ดังนั้นเราทำเราเป็นคนรับไม่มีใครดลบันดาลให้เรารับไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์ให้เรารับทำไม่ได้ดังนั้นเราเป็นผู้รับผลของการกระทำใครของเราของเราเองรับเองไม่มีใครโยนมาให้เรารับได้ไม่ได้ ประมาณนี้เนาะ
อนุโมทนาพร้อมกันค่ะสาธุ มี FC มาข้างหลังค่ะอาจารย์บอกชอบมากเลยขอถามหน่อยค่ะ ถามเองเลยค่ะ
ดังเนี่ยโอเค อาจารย์เบียร์ชอบนะตาม <laughs> เยอะมาก มันมีเรื่องของ อะไรนะที่ว่าน้ำมนต์สายสิญจน์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชา ผมก็เริ่มสับสนนะผมก็ทำบุญบ่อยแล้วก็นิมนต์พระไปที่บ้านไปที่ต่างๆนะที่ไปนิมนต์ให้ไปทำพิธี ผมก็เริ่มงงแล้วตกลงต้องมีขันน้ำมนต์ไม่ได้สายสิญจน์ไหมแล้วจะต้องสวดพุทธมนต์ไหมก็เอาไงเนี่ยนะตอนนี้งงมากเลย พระก็เริ่มงงกับผมเหมือนกันเพราะว่าท่านก็บอกว่าไม่ต้องก็ได้อะไรประมาณเนี้ยอย่างวัดเขาสามชัยท่านอาจารย์ <laughs> สมบูรณ์
พระมหาสมุทร
<laughs> เจอกันบ่อยครับครับครับเรียนถามอาจารย์นะเอาไงดีต่อไปทำบุญต้องมีขันน้ำมนต์ได้สายสิญจน์ไหมเอาไง
โอเค
ต้องยึดตามหลักคำสอน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า การทำน้ำมนต์เนี่ยมันต้องดูเจตจำนงท่านว่าท่านทำเพื่ออะไร ท่านทำเพื่อส่งเคราะห์ญาติโยมอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ว่าไปเพื่อให้น้ำมนต์เนี่ยสะเดาะเคราะห์หรือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในชีวิตเราไม่ใช่ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้เราทำแบบนี้แต่มันก็จะมีบางกลุ่มเนี่ยที่พูดถึงเรื่องว่าการทำน้ำพระปริต การทำน้ำพระปริตเนี่ยในความหมายเนี่ยหมายถึงว่าการสัจชายะหรือการสาธยายคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับน้ำน้ำไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แต่อาศัยเหตุปัจจัยของน้ำเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยที่ยังยึดมั่นถือมั่นในน้ำอยู่เนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นมีการประพรมตามพิธีกรรมแต่ไม่ใช่เพื่อ อะไรอ่ะเพื่อการดลบันดาลเพื่อการให้ชีวิตดีขึ้นอันนี้ไม่ใช่ ดังนั้นถ้าเราเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องไปตั้งถ้าเราบอกว่าเอ้ยเป็นสิริมงคลพระเจ้าบอกว่ามงคลดีฤกษ์ดียามดีเวลาดีสะดวกดีเนี่ย จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตเราได้คือในขณะนั้นเราทำกายวาจาใจสุจริตถ้าเราทำกายวาจาใจสุจริตนั่นแหละฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีเกิดขึ้นแก่เราแล้วในขณะนั้นดังนั้นไม่เกี่ยวกับน้ำแต่ถ้าเราไปบ้านเนี่ย สิ่งที่ถูกต้องคือไม่จำเป็นต้องเตรียมน้ำไม่จำเป็นต้องโยงสายสิญจน์ ไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะมันไม่มีประโยชน์ คำถามคือมันต้องดูว่าเราอ่ะอยากได้อะไรไงถ้าเรามีความเห็นผิดคิดว่าได้สายสิญจน์เนี่ยไปพันรอบบ้านไว้แล้วสวดพระปริตรแล้วบ้านจะศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นความเห็นผิดเพราะคิดว่าได้สายสิญจน์จะโดนบันดาลหรือการเสกเป่าจะโดนบันดาลอันนี้เป็นความเห็นผิดเลยเช่นการที่เราทำน้ำมนต์แล้วเอาน้ำมนต์มาอาบอันนี้เป็นความเห็นผิดเลยที่คิดว่าน้ำมนต์จะสามารถล้างซวยน้ำมนต์จะสามารถสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอันนี้เป็นความเห็นผิดแล้วเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยครูบาอาจารย์ก็มีการทำน้ำมนต์แต่ต้องถามเจตนาท่านไงคำถามคือเราไม่รู้เจตนาท่านทำเพื่ออะไรแต่โยมบางทีไปจินตนาการเองว่าน้ำมนต์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์แต่ท่านไม่เคยพูดด้วยซ้ำว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดมากเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากแต่ดีที่สุดเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำแต่ถามว่าทำแล้วผิดไหม ถ้าพระทำจริงๆไม่ควรทำพระเจ้าว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชาแต่ฆราวาสทำเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรพระเจ้าไม่ได้ห้ามเพราะว่าเดรัจฉานวิชาพระเจ้าห้ามเฉพาะพระแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งอันนี้ไม่ควรทำควรตัดออกไป ถ้าจะทำน้ำพระปริตรไม่จำเป็นต้องมีสายสิญจน์พระเจ้าไม่เคยพูดเรื่องสายสิญจน์เลยไม่มี นะแต่ว่าน้ำเนี่ยมี ถ้าในอรรถกถาจารย์เนี่ยพระเจ้าก็ ถ้าอรรถกถาจารย์เนี่ยก็มีพูดถึงเรื่องน้ำพระปริตรที่เขาพูดกันนะไม่ใช่น้ำมนต์นะแต่เป็นน้ำปริตรเหมือนวางน้ำไว้แล้วก็มีการเทศสอนธรรมะพระเจ้าอย่างเงี้ยแล้วก็อาศัยน้ำเนี่ยในการประพรม เพื่อไม่ใช่โดนบันดาลนะแต่เพื่อ เขาเรียกอะไรอะตอบสนองต่อความรู้สึกของคนที่เขามารอเหมือนส่งเคราะห์ให้เกิดความเมตตาสงสารต่อคนอ่ะ เขาอยากได้น้ำเพื่อประพรมอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งเคราะห์ทำไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่จำเป็นต้องทำเลยถ้าใครมีความเห็นถูกต้องแล้วเนี่ยเข้าใจหลักเหตุผลแล้วว่าทุกอย่างอยู่ที่กายวาจาใจเนี่ยไอ้ของบนเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้แต่ถ้าทำแล้วเราคิดว่ากุศลเจริญจะทำก็ทำไปแต่อย่าตั้งอยู่บนความเห็นผิดถ้ามีความเห็นผิดแม้แต่ในนิดเดียวเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจ ว่าเจตนาเราตั้งถูกต้องไหมพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปทำแต่ถ้าเจตนาเราชัดเจนทำได้อย่างถูกต้องกุศลเจริญอกุศลดับแล้วไม่ไหลไปทางมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดอันนี้ยังสามารถพอจะอารมณ์อร่วยได้ตามเหตุตามปัจจัยแต่ถึงที่สุดแล้วไม่ทำดีที่สุด ประมาณนี้เนาะ
สาธุค่ะ 2,600 ปี โอเค โอเคค่ะ 2,600 ปีนะพราหมณ์พุทธนะคะก็สืบทอดกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเป็นพราหมณ์นะคะบางอย่างก็เป็นพุทธนะคะปะปนกันไปเพราะฉะนั้นตามที่อาจารย์บอกนะคะว่าทุกอย่างถือเอาความแท้จริงหรือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราก็พิจารณาไตร่ตรองกันดูนะคะ ข้างหน้ามีท่านใดที่จะมีคำถามที่จะถามด้วยตัวเองไหมคะ ขอไมค์นิดนึงค่ะข้างหน้าค่ะ ยกมือไว้ก่อนค่ะ มีไมค์ส่งให้นิดไหมคะ
ไม่ส่งมา
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายหรือเปล่าเนาะ ล่วงเลยเวลามาเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งแล้ววะเนี่ย ใช่ป่ะ
ค่ะจบจากคำถามนี้นะคะมี
2 ชั่วโมง
ขอคำถามสุดท้าย ตรงพิธีกรข้างหลังนะคะ เรื่องการบวชค่ะ ได้ไหมหรือยังคะ
หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ผมอยากถามเรื่องการวิปัสสนานะครับ เพราะว่า ผมดูคลิปอาจารย์เงี้ยครับ คือการแบบ การเห็นเกิด ถึงดับอะครับ ผมทำงานร้านไก่ทอดใช่ไหมครับ เวลาผมมองไก่ทอดไก่ทอดอยู่ตรงหน้าผมเลย มันตอนแรกมันดูน่ากินดี พอเราเริ่มเอาวิปัสสนามาเริ่มอะ มันก็จะแบบ ถ้ามันผ่านไปอีก อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ มันก็จะเริ่มแบบ ไม่น่ากินเหมือนตอนแรกอะครับ แล้วผมก็เริ่ม เอาภาวะเหล่านั้นมา ใช้กับตัวเองว่า ถ้าตัวเองตายไปจะเป็นยังไง ลองวิธีตายวิธีอื่นๆนะ อาจจะ เป็นศพในน้ำอย่างเงี้ยครับ จนตัวเองไม่มีอะไรเลย ลองดูกับคนอื่นๆเหมือนกันแฟนอย่างคนใกล้ตัวก็ลอง ดูซิว่าถ้าแฟนเป็นศพอยู่ข้างๆเราจะเป็นยังไง แล้วพอ คิดอย่างนั้นได้ เหมือนพอหลุดจากตรงนั้นนะครับ มันรู้สึก ผะอืดผะอมขยะแขยง แบบ สุดๆแบบ ขยะแขยงมากๆครับผมเลยอยากรู้ว่า ภาวะณตอนนั้น มันคืออะไรครับ
มันก็คืออึดอัดขยะแขยงตามนั้นเลย คือความรู้สึกเวลาที่เราปรง พิจารณาอสุภะอย่างเงี้ย มันค่อยๆเห็นความเสื่อมของกายเห็นความเสื่อมของ เห็นความน่าสลดสังเวชความทนอยู่ไม่ได้ความแตกสลายเสื่อมทำลายไป พอเราพิจารณาความเป็นอสุภะความไม่ใช่ของสวยงามของมันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆถ้าคนที่พิจารณาแรกๆจะเป็นอย่างนี้แหละอาการผะอืดผะอมมันจะเกิดขึ้น สมมติเวลาพิจารณาเนี่ยถ้าจะไล่ไปเนี่ยเราเริ่มไล่ร่างกายตัวเองไปหรือไปเห็นซากศพ สมมติเราไปเห็นศพที่ตาย ตามันถลนออกมาแล้วก็เริ่มพิจารณาตามตามันทะลักออกมา มันมีหนอนชัยร่างกายมันอืดบวมมันมีน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำลายมันแตกออกมามันไหลออกมาหนอนมันชัยร่างกายตลอดเวลาตับไตไส้พุงมันพุ่งตัวออกมามันทะลักออกมา มันน่าอิจฉาละอาใจพอเราพิจารณาแบบเนี้ยแล้วใจมันน้อมไปมันก็จะเริ่มอะไรผะอืดผะอมเหมือนเห็นศพจริงๆมันจะอ้วกออกมามันแบบมันขยักขยงตาม อารมณ์แบบนี้คือเดินมาถูกทางของการทำวิปัสสนา แรกๆจะเป็นหลังๆเดี๋ยวอาการพวกนี้จะหาย เพราะว่ามันไม่ชินไง เหมือนแบบนักศึกษาแพทย์ช่วงแรกในการหั่นศพก็จะรู้สึกผะอืดผะอมรู้สึกจะอ้วกรู้สึกเหม็นรู้สึกคาวกับกลิ่นเลือดอย่างเงี้ยคนเป็นอาสาที่ไปกู้ภัยเก็บศพแรกๆก็รับไม่ได้จะอ้วกจะอะไรแต่หลังไม่ไงโอ้โหรวดเร็วเอามือกอบยังได้เลยไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยบางคนเอามาดมด้วยซ้ำอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นอาการปกติช่วงแรกถ้าเห็นตามนั้นได้มันก็จะรู้สึกผะอืดผะอมขึ้นมาอย่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวอาการพวกนี้มันจะค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลงอันนี้เป็นอาการของวิปัสสนาเป็นเรื่องปกติ เพราะนั้นก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจอะไรเป็นปกติให้เราพิจารณาแบบนี้ต่อไปเรื่อยเดี๋ยวอาการผะอืดผะอมจะดับไปเองเนี่ยให้รู้ไว้ว่าเป็นการเดินทางมาถูกทางถ้าวิปัสสนามาถูกทางมันจะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรมันขยักขยงตามอีกหน่อยเนี่ย พิจารณาความไม่งามของร่างกายของตัวเองไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกเริ่มรังเกียจหรืออึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่อความสวยงามของตนมันจะเริ่มเห็นเวลามาเริ่มเห็นเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่เป็นประโยชน์สำหรับเราแล้วมันก็จะเริ่มเข้าใจคำว่าอ๋อไม่ใช่เราเนี่ยมันเป็นแบบนี้ มันเริ่มเห็นไงว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเราแค่หยิบยืมร่างกายอะไรต่างๆนานาเนี่ยมาใช้ในชีวิตปัจจุบันของเราเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ทำแบบนี้ไปถูกต้องแล้วให้พิจารณาไปแต่ถ้ามารู้สึกแบบฟุ้งซ่านมากอึดอัดขยะแขยงมากให้ถอยกลับมาทำสมถะ ก็คือการรู้ลมหายใจเข้าออกหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำสมถะเพื่อเพิ่มกำลังเข้าไปเพราะในขณะที่บางทีความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะเรากำลังน้อยกำลังมันตกมันเริ่มเหนื่อยล้าแล้วมันเริ่มฟุ้งซ่านมันเริ่มอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังทีนี้เรายังดูอารมณ์ไม่ได้ถ้าดูอารมณ์ได้เนี่ยมันจะก้าวเข้าสู่เวทนานุปัสสนา การดูกายแบบนี้มันยังเป็นกายานุปัสสนาอยู่ทีนี้ถ้าเราเห็นอารมณ์ว่ามันขยะแขยงเนี่ยมันกำลังเริ่มทุกข์แล้ว ไอ้ตัวทุกข์เนี่ยเรียกว่าเวทนานุปัสสนาแล้วเวลามันกระโดดไปเห็นเวทนานุปัสสนาเนี่ยมันจะต่อไปได้แต่ช่วงแรกเนี่ยมันจะยังไม่อิ่มในอารมณ์มันจะยังไม่เห็นชัดก็ให้พิจารณากายแบบนี้ไปจนกว่าจะชัดแล้วคอยตามดูอารมณ์มันไปถ้าเราเริ่มเห็นอารมณ์ชัดเจนอันนั้นน่ะมันจะเริ่มขยับขึ้นไปอีก step หนึ่งระดับที่2มันจะก้าวเข้าสู่สติปัฏฐาน4เพราะฉะนั้นสติปัฏฐาน4ช่วงแรกเนี่ยเราจะดูกายไปก่อนดูกายอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำวิปัสสนาไปวิปัสสนาเหนื่อยล้าไปทำ